เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะ แล้วก็กิจใหม่ก็มาถึงแล้วนะ เป็นกิจฤดูหนาวนะครับ หรือว่าเป็นกิจอ่ามีชื่อว่าอะไรเนี่ย Winter Winter Wonder อ่านถูกปะวะเนี่ย <laughs> Winter Wonder นะฮะหรือว่ากิจฤดูหนาวอะไรนี่แหละที่ทุกคนรอคอย แต่ว่าหลายคนคงคิดเหมือนกันไม่รู้คิดเหมือนผมไหมนะ นักเตะมันก็เป็นนักเตะเดิมๆอ่ะที่อัพ stat มา มันไม่ได้ต่างไปจากตัวเก่าอะนะ อืม อ่ะ วันนี้เราไม่ต้องสนใจว่ามันจะมีนักเตะอัพ stat อะไรก็ตามนะ เรามาดูก่อนนะ กิจกรรมภายใน ก็มาไม่ต่างจากอันเดิมเหมือนเดิมเลย อันนี้มีของขวัญอะไรให้กดลองกดดูซิ อ่ะ ฟรีเหมือนเดิม ก็อาจจะต้องทำกิจเหมือนอ่าที่ผ่านมานะครับ กิจอ่า ก็นั่นแหละ เก้าแปด <laughs> เป็นกิจที่เหมือนที่ผ่านมานะครับ ที่เราทำเมสซี่กับโรนัลโดนะ ก็เนี่ยมันเป็นรางวัลโบนัสก็อาจจะเล่นเหมือนกันนะครับ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว ผมจะไม่พูดถึงตรงนี้แล้วกันว่าเสียเวลานะครับ เราจะไปเปิดการ์ดเล่นๆดูก่อนนะครับ เรียกว่าการ์ดประหยัดประหยัดนะครับ เปิดการ์ดงบประหยัดนะครับสำหรับกิจฤดูหนาวของเรามาที่ร้านค้าเลยครับ วันนี้เราจะไม่รอช้าเราจะไม่ ยืดยาดนะครับ เดี๋ยวโดนด่า <laughs> เรามาที่กิจขายดีที่สุดนะครับ และนี่ก็เป็นกิจขายดีนะครับ เป็นกิจขายดีมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาเสีย ตังค์นะฮะ กิจขายดีนะ ผมจะดู คือตัวหนึ่งที่ผมจะซื้อไว้เลยก็คือสิบห้าบาทนะครับสิบห้าบาทนะครับ เป็นแลมพาร์ดนะครับ แลมพาร์ดเม็ดแดง เออมาแบบนี้โอเคหน่อย ถ้ามาเม็ดเม็ดเม็ดม่วงอย่างเงี้ย ปกติอันนี้ไม่เคยมาเป็นเม็ดนะ มาเป็นเม็ดเทาตลอดเนาะไอตัวสิบห้าบาทเนี่ย อันนี้มาเม็ดแดงเลยครับ พร้อมเล่นนะตีมาเม็ดแดงให้แล้วพร้อมเล่นร้อยสามนะฮะ เม็ดส้มร้อยสี่ อ่า โอ วี อาร์ ก็น่าจะ เก้าสิบเก้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เก้าสิบเก้าแหละ เพราะว่าถ้าตีเม็ดส้มได้ร้อยสี่ต้องเป็น โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้านะ แล้วก็อันนี้ได้เม็ดแดงมาเลยนะครับ ก็ได้ เอฟ ซี ด้วยนะ เอฟ ซี point ห้าสิบ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็มี เก้าสิบห้าถึงร้อยห้า เป็นอ่าสามสิบห้าบาท แล้วก็ร้อยถึงร้อยห้า สามสิบห้าบาท เราจะเปิดสามแพ็คนี้ไปด้วยกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะไปลุยแพ็คใหญ่ๆ เราต้องมาสอยพวกเนี้ยก่อนเล็กๆน้อยๆนี่ก่อนนะครับ อ่ะ มาดูกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นอ่าแลมพาร์ดเนาะอ่าสิบห้าบาทได้เม็ดแดงมาเลยต้องเอาแล้วแหละนะฮะเราเป็นตำแหน่งอ่า ได้เป็นอ่าตำแหน่งกองกลางแล้วก็มันเป็นตัวเก่งอยู่แล้วอะไม่เอาก็ไม่ได้เนาะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เปิดแลมพาร์ดก่อนแล้วกันนะฮะไม่มีอะไรมากสิบห้าบาท พร้อมกับ เอฟ ซี Point ห้าสิบนะครับ โอเค เปิดไป เดี๋ยวต้องลองต้องลอง train เล่นดูนะ เพราะว่าเม็ดแดงนี่ train ได้เลย train เล่นได้เลยนะ ดีมากนะ ปกติก็เล่นกันเม็ดแดงอยู่แล้วเนาะ ไป โอ้โหอลังการมาก อลังการมาก โอ้โหนะ สวยงามมากนะครับ ได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม มาใช้นะครับ เป็นกองกลาง การ์ดสวยดีนะผมว่าการ์ดฤดูหนาว ผมเรียกการ์ดฤดูหนาวดีกว่า เดี๋ยวผมกลัวอ่านชื่อผิดนะ อะไร Wonder Wonder นี่แหละ อ่ะ แล้วมาดูอีกอันนะ สามสิบห้าบาท นี่ สามสิบห้าบาท ได้แต้ม เอฟ ซี สองร้อย เอฟ ซี ด้วยนะ เออ เดี๋ยวลองไปดูครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ มาดู สามสิบห้า อีกอันหนึ่ง อันนี้ได้แค่ ห้าสิบ เอฟ ซี นะ แต่ว่าได้การ์ดเป็น หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้า นะ อ่ะ เปิดเลยดีกว่า มา อันนี้จะเป็นอันแรกที่เราเปิดนะครับ มาดูกันซิว่า ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้า จะได้ตัวอะไร ถ้าเกลือก็คือจบกันแค่นี้นะครับสำหรับกิจนี้เราไปทำกิจกรรมกันดีกว่า เราจะไม่ฟุ่มเฟือย เอาละครับ เหมือนจะดี ซี เอ็ม ใครวะ ใครวะ ซิลวาปะเนี่ย โอ้โห มันเป็นซิลวาก็จริงอยู่ แต่ว่าน่าจะเป็น โอ วี อาร์ ที่แบบ หนึ่งร้อยสอง หรือ หนึ่งร้อยสาม สักหน่อยเนาะ อ่ะ มาดู สามสิบห้า อีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า ถึงหนึ่งร้อยห้า นะ เป็นนักเตะคละเวอร์ชั่น ก็อาจจะได้นักเตะเก่านักเตะใหม่ได้หมดเลยนะครับ ไป ไปเร็วนะ วันนี้ไปเร็วมาก สองร้อย เอฟ ซี อันนี้คุ้ม สามสิบห้า สามสิบห้า บาทได้ สองร้อย เอฟ ซี point คุ้มอยู่นะ โอเคเลยแหละ ไป ไปเปิดที่ตัวนักเตะกันต่อนะครับ ขอให้ได้ดีๆสักตัวเถอะ แบบจะเกลือมาตลอดก็แบบเกินนะนะ อ้าวนะ เป็นค้าแบบนะ ได้บัลลงดอร์นะครับ เอส ที อ้าว ได้ไอคอนนะครับ ไม่รู้ว่าใคร อ่า ใครวะ ซ็อกเกอร์เหรอ มันชื่อ อ่านถูกไหม ผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่า เพราะผมก็ไม่รู้จักตัวนี้เหมือนกัน อ่ะ ร้อยสอง คุ้มไหม ก็น่าจะคุ้มแล้วนะ เพราะว่าตัวนี้ก็น่าจะเป็น อ่า นักเตะบัลลงดอร์ โอ วี อาร์ ร้อยสอง ราคา สองร้อยสามสิบ เอ็ม แต่ว่าราคาในตลาดจริงคงไม่น่าจะถึงนะครับ อ่ะ โห ดูดิ นักเตะก็คลาเวอร์ชันนะนะ เดี๋ยวเรามาดู อ่า ตอนนี้ผมมีอยู่ สามร้อย เอฟ ซี point ละ มีอะไรให้ผมเปิดต่อได้บ้าง อ่า รู้สึกว่าผมน่าจะเข้าไปแลกเพชรได้อยู่นะ จริงๆแล้วอ่ะ อืม อันนี้ก็ไม่น่าได้ ไม่น่าได้ อันนี้ ร้อยเจ็ดสิบเก้า ไม่เปิดแน่นอนฮะ เกลือแน่นอน ก็มี สามพัน เพชร เหมือนเดิมนะครับ สอง อ่า มี สองพันห้าร้อย เพชรด้วยนะครับ อันนี้ใช้แค่ สองร้อย เอฟ ซี นะ ผมจะเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยไปแลกเพชรนะครับ เราแลกเพชรได้อีก สองพันห้าร้อย นะ คะแนนแรง หนึ่งพัน นะครับ อู้ อยากได้ลาฟินยาตัวนี้อยากได้มากนะครับ เก่งเกิน วิ่ง ร้อยยี่สิบ กว่าเลยเหรอ น่าจะเป็น อาร์ ดับเบิลยู โน หนึ่ง ตัวต่อไป ไม่มีอันนี้การ์ดเก่าเหรอ อืม เรามาลุ้นการ์ดใหม่ดีกว่านะการ์ดใหม่ดีกว่า สองร้อย เอฟ ซี point เปิดอะไรดีเปิดที่ สามพัน สามพัน เพชรดีกว่าอันนี้ไม่ไม่น่าจะคุ้มอ่ะ อ่า สองพัน เพชรนะ สามพัน เพชรเรายังไม่เปิดเราไปใช้ เอฟ ซี point ใน สามพัน เพชรกันนะครับใช้ เอฟ ซี point สองร้อยนะที่เราได้มาจากการเปิดการ์ดเมื่อกี้นะครับว่า มาดูกันว่าเปิดเพชร สามพัน เปิดเพชรอ่ามันเปิดในโหมดเพชร สามพัน นั่นแหละแต่ว่าใช้แค่สองร้อย เอฟ ซี point นะ หนึ่งแสนเหรียญนะครับเดี๋ยวนี้เป็นเหรียญมันอัปเดตรูปภาพด้วยนะ มา สามแสง แพงเสมอเขาว่างั้นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมารู้ <laughs> แค่สองแสงก็พอ อ้าวอาเจนสวยๆฮะ แอล บี ใครเอ่ยใคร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 วะ ดีไหม ไม่เคยใช้อ่ะ เห็นตั้งแต่การ์ดร้อยแล้วแต่ว่าไม่ได้ใช้ตัวนี้ อ่ะอันนี้ใช้สองร้อย เอฟ ซี point เปิดใน สามพัน เพชรนะนะอันเดียวกันขายไม่ได้อ่ะตอนนี้เราแลกเพชรมาเพิ่มอีก สามพัน แต่เราเปิดไม่ได้ครับตอนนี้มีแค่ สามพันเจ็ดร้อย เปิด สี่พัน ก็ไม่ได้อ่าข้างล่างก็ ข้างล่างเปิด สามพัน ได้ สองพันห้าร้อย ได้แต่ว่าไม่เอาอ่ะ มันดูดิ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรามาเปิดอันใหม่ดีกว่า สองพันห้าร้อย เพชรได้ไหมเพราะว่ามันเปิดอะไรไม่ได้ละน่าจะต้องเป็นอันนี้แหละนะครับ สองพันห้าร้อย เพชร ไป ไปเลยอย่าไปรอมันยังไม่มีอะไรแรกๆโห สามแสงแพงเสมอจริงหรือเปล่า ครั้งนี้ขอหน่อยเถอะเมื่อกี้นี่ก็สองแสงนะแต่ว่า มันได้คุ้มเปล่าแต่ว่ามันมันได้เกินร้อยอยู่นะ ไป โอ้โหธงอะไรเนี่ยดาวสีสีอะไรเนี่ย อาร์ บี อีกแล้ว โอ้โห เค็มไหม มันไม่น่าลุ้นล็อก สองพันห้าร้อย เพชรเนี่ย ตัวตั้งแพงมีตั้งเยอะทำไมไม่ลุ้น อ่ะ น่าจะพอแค่นี้นะฮะสำหรับวันนี้มาดูกิจแล้วก็เปิดแพ็คอ่าแพ็คงบประหยัดแล้วกันนะคลิปนี้นะครับมาทักทายกันเปิดกันแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะมีอะไรมาเปิดให้ทุกคนดูอีกนะว่าผมจะ อ่ามาถล่มอะไรมันได้อีกเดี๋ยวต้องรอกันนะครับแต่ตอนนี้ยอดยังไม่เข้านะครับจะยอดเข้าเมื่อไหร่เดี๋ยวมาเปิดการให้ดูนะครับ <laughs> ที่จริงมีนะมีมีมีอยู่ว่าจะมารอเปิดดูว่าแพ็คอ่าแพ็ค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 อันเนี้ยมันจะเกลือเหมือนทุกที่ผ่านมาไหมแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันด้วยว่ากิจกรรมนะครับจะแจกอะไรบ้างนะก็มีมีหลายอันเลยนะที่ยังไม่เปิดเผยนะครับยังไม่เปิดเผยตัวนักเตะเข้ามานะครับแต่ว่านักเตะที่เห็นกันคร่าวๆนี่ก็นี่แหละครับอย่างที่คนเห็นนะครับก็เอาไว้ในนี้ก่อนนะครับสำหรับกิจใหม่นะครับ วินเนอร์ Winter ใช่ไหม <laughs> กิจใหม่กิจใหม่ สำหรับกิจนี้นะครับ อ่ะก็จบไว้เท่านี้ฮะสำหรับกิจใหม่นะครับ Winter Wonder นะครับเป็นกิจฤดูหนาวนะครับแล้วการ์ดก็สวยมากก็มาเปิดเอาไว้เท่านี้ก่อนนะมาทักทายดูแล้วก็มาเช็คดูว่ามีกิจอะไรเข้าแค่นั้นเองนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับอยากดูผมเปิดแบบไหน คอมเมนต์ไว้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ